เครือข่ายบ้านมั่นคงเมืองเชียงราย เกิดจากการรวมตัวของผู้เดือดร้อนในด้านที่อยู่อาศัยของคนจนเมือง ในเขตเทศบาลนครเชียงราย เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มีตัวแทนจิตอาสาจากหลายชุมชน เพื่อการพัฒนาที่อยู่อาศัย ได้รวมตัวกันเป็นเครือข่ายบ้านมั่นคงเมืองเชียงราย เช่น ชุมชนรอยพระพุทธบาท ชุมชนดอยพระบาท ชุมชนสันป่ากอเหนือ ชุมชนราชเดชดำรง ชุมชนวัดพระแก้ว และชุมชนดอยทอง จนมีแผนงานที่จะดำเนินการแก้ไขปัญหาทั้งเมืองขึ้น จึงทำให้เกิดการรวมตัวเพื่อผลักดันให้หกชุมชนได้ร่วมดำเนินงานโครงการบ้านมั่นคง โดยให้มีการตั้งคณะทำงานจากชุมชน ชุมชนละสี่คน เพื่อเป็นคณะทำงานแก้ไขปัญหาด้านที่อยู่อาศัยภาคประชาชน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โดยอาศัยนโยบายของรัฐบาล ภายใต้โครงการบ้านมั่นคง โดยการสนับสนุนงบประมาณของสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน หรือ พอช สังกัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ซึ่งเป็นการแก้ไขปัญหาภาพรวมทั้งเมืองของเครือข่ายบ้านมั่นคงเมืองเชียงราย และเป็นการร่วมมือกับภาคีต่างๆ ซึ่งมีทั้งภาคประชาชน หน่วยงานท้องถิ่น สถาบันการศึกษา เจ้าของที่ดิน เช่น ธนารักษ์พื้นที่เชียงราย การไฟฟ้า การประปา และหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ในการแก้ไขปัญหาของผู้เดือดร้อน ด้านที่อยู่อาศัยของคนจน ในเขตเทศบาลนครเชียงราย โดยการขับเคลื่อนของเครือข่ายบ้านมั่นคงเมืองเชียงราย ซึ่งมาจากภาคประชาชนโดยตรง จากการดำเนินงานที่ผ่านมา ทางเครือข่ายบ้านมั่นคงเมืองเทศบาลนครเชียงราย ได้ร่วมแก้ไขปัญหาด้านที่อยู่อาศัยในที่ดินเดิม ห้า โครงการ และที่ดินใหม่ หก โครงการ รวมทั้งสิ้น สิบเอ็ด โครงการ ประกอบด้วย หนึ่ง กลุ่มออมทรัพย์บ้านมั่นคงชุมชนสันป่าก่อเหนือ จำนวน สามสิบแปด ครัวเรือน ได้รับงบอุดหนุนพัฒนาที่อยู่อาศัย งบสาธารณูปโภค และงบบริหารจัดการชุมชน สอง กลุ่มออมทรัพย์ชุมชนราชเดชดำรง จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ครัวเรือน ได้รับงบอุดหนุนพัฒนาที่อยู่อาศัย งบสาธารณูปโภค และงบบริหารจัดการชุมชน สาม กลุ่มออมทรัพย์ชุมชนวัดพระแก้ว จำนวน หนึ่งร้อยสิบ ครัวเรือน ได้รับงบอุดหนุนพัฒนาที่อยู่อาศัย งบสาธารณูปโภค งบบริหารจัดการชุมชน และงบภัยพิบัติ สี่ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อบ้านมั่นคงชุมชนดอยทอง จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบ ครัวเรือน ได้รับงบอุดหนุนพัฒนาที่อยู่อาศัย งบสาธารณูปโภค และงบบริหารจัดการชุมชน ห้า กลุ่มออมทรัพย์ริมน้ำพัฒนา ชุมชนสันหนอง และชุมชนสันป่าก๊อ จำนวน สามสิบสี่ ครัวเรือน ได้รับงบอุดหนุนพัฒนาที่อยู่อาศัย งบสาธารณูปโภค และงบบริหารจัดการชุมชน หก สหกรณ์เคหะชุมชนรอยพระพุทธบาท จำกัด จำนวน หกสิบเอ็ด ครัวเรือน ได้รับงบสาธารณูปโภค งบบริหารจัดการชุมชน และสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย เจ็ด สหกรณ์เคหสถานล้านนาเชียงราย จำกัด จำนวน สามสิบห้า ครัวเรือน ได้รับงบสาธารณูปโภค งบบริหารจัดการชุมชน และสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย แปด สหกรณ์เคหสถานธารน้ำกรเชียงราย จำกัด จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ครัวเรือน ได้รับงบสาธารณูปโภค งบบริหารจัดการชุมชน และสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย เก้า สหกรณ์เคหสถานสามัคคีพัฒนามั่นคง จำกัด จำนวน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ครัวเรือน ได้รับงบสาธารณูปโภค งบบริหารจัดการชุมชน และสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย สิบ สหกรณ์เคหสถานบ้านมั่นคงวงตะวันเชียงราย จำกัด จำนวน ห้าสิบห้า ครัวเรือน ได้รับงบสาธารณูปโภค งบบริหารจัดการชุมชน และสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย สิบเอ็ด สหกรณ์เคหสถานเมืองพานมั่นคง จำกัด จำนวน สามสิบแปด ครัวเรือน ได้รับงบสาธารณูปโภค งบบริหารจัดการชุมชน และสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย สิบสอง สหกรณ์เคหสถานก้าวหน้ามั่นคงเชียงราย จำกัด อยู่ในระหว่างการดำเนินโครงการ
จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ครัวเรือน
ได้รับงบสาธารณูปโภค งบบริหารจัดการชุมชน งบพัฒนาคุณภาพชีวิต และสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย นอกจากการพัฒนาชุมชนให้เข้มแข็งแล้ว เครือข่ายบ้านมั่นคงเมือง เทศบาลนครเชียงราย ยังมีส่วนช่วยในการขับเคลื่อนและพัฒนาคุณภาพชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการหาแนวทางเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ ยังมีการหาแนวทางเพื่อให้ประชาชนสามารถช่วยเหลือซึ่งกันและกันภายในชุมชน และช่วยเหลือสังคมได้ โดยเครือข่ายบ้านมั่นคง เทศบาลนครเชียงราย ได้มีการร่วมกันฟื้นฟูระบบ และจัดตั้งกองทุนที่อยู่อาศัย บูรณาการร่วมกับกองทุนรักษาดินรักษาบ้าน กองทุนสวัสดิการชุมชน หรือกองทุนวันละบาท กองทุนภัยพิบัติ ซึ่งเป็นการช่วยเหลือสมาชิกที่อยู่ในเครือข่าย ให้เกิดความมั่นคง อุ่นใจ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคต